สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil คลิปนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราจะพาย้อนไปสู่จุดเริ่มต้นของยุคที่มีมหาโจรพันเสือที่เล่ากันว่าเป็นโจรที่มีวิชาคาถาอาคม แล้ววันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงมหาโจรผู้ที่มีชื่อเสียงที่สุดอีกคนหนึ่งแห่งยุคนั้นก็คือเสือดำ เขาอยู่ในยุคสมัยเดียวกันกับเสือฝ้ายเสือใบและเสือมเหสวนเขาเกิดเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนนะครับ 2451 ที่ตำบลดอนมะเกลืออำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี เขาเกิดที่นั่นโตที่นั่นและเรียนหนังสืออยู่ที่นั่นในวัยเด็กเนี่ยพ่อของเสือดำเป็นกำนันนะครับที่ชื่อว่ากำนันถาเขามีพี่น้องทั้งหมด5คนและตั้งแต่ยังเป็นเด็กพ่อแม่เขาเนี่ยก็เอาไปฝากเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อมงคลบพิตรให้กินกล้วยถือศีลตั้งแต่ตอนน้อยๆจนเขามีความคิดที่อยากจะบวชตั้งแต่เด็กและแม่เนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่เกิดมาเขาเกือบจะไม่รอดแล้วแต่เป็นเพราะว่าแม่เนี่ยมอบเขาไว้ให้เป็นลูกของหลวงพ่อมงคลบพิตรจึงรอดจนถึงทุกวันนี้พอดำโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยเขาก็ได้เรียนรู้วิถีชีวิตในแบบของตนเองเขาได้ศึกษาที่โรงเรียนป่าสแกจนจบประถม4และในระหว่างที่เรียนอยู่นั้นเขาก็ได้เรียนศึกษาความเป็นไปของชีวิตความเป็นไปของโลกพร้อมๆกับการเรียนรู้ลึกๆข้างในของจิตใจตนเองด้วยเสือดำเล่าว่าเด็กเนี่ยมันก็เหมือนผ้าขาวที่เราไม่ใส่สีอะไรลงไปมันก็ยังเป็นสีขาวอยู่อย่างนั้นแต่ในความเป็นจริงเนี่ยไม่มีผ้าชนิดไหนที่ไม่ใส่สีอะไรลงไปโดยเฉพาะมนุษย์นะครับที่อยู่ในโลกนั้นมักจะมีสีสันหลากหลายจากความปรารถนาที่ไม่มีวันจบของผู้คนและเด็กเนี่ยก็เป็นผู้ที่ถูกกลุ่มมนุษย์กลุ่มนี้แหละที่ใส่สีสันหลากหลายเข้าไปด้วยเช่นกันและชีวิตในวัยเด็กของดำเนี่ยก็เลยมีสีสันมากมายโดยการเล่าเรียนวิชาต่างๆกับครูบาอาจารย์บวกกับการเรียนหนังสือไปพร้อมๆกันและพ่อของดำเนี่ยยังรู้จักกับหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าที่จังหวัดชัยนาทอีกด้วยได้ให้ดำเนี่ยไปบวชเรียนศึกษาวิชากับท่านตั้งแต่ตอนเด็กเขามีความจำเป็นเลิศขยันเรียนและครูบาอาจารย์เนี่ยก็ต่างรักใคร่ดำเสือดำก็พูดถึงเรื่องศรัทธาว่าสามารถก่อให้เกิดอะไรไม่อะไรที่มีพลังยิ่งใหญ่เกินกว่าจะมีอะไรมาเปรียบได้และชีวิตของเขาเนี่ยก็เปลี่ยนผ่านตามศรัทธาที่เขามีเขาจำได้ว่ามีเหตุการณ์หนึ่งที่เข้าสู่สายโจรนั้นเพราะว่าเขาเนี่ยถูกปล้นมาก่อนและทำให้เขาเนี่ยเกิดศรัทธาแรงกล้าที่ต้องการจะแก้แค้นจึงออกปล้นไปเรื่อยๆจนมีลูกน้องติดตาม 50-60 คนจึงตั้งเป็นชุมเสือแต่เขาเนี่ยไม่ใช่ลูกน้องของเสือฝ้ายตามที่หลายคนเข้าใจผิดนะครับแค่เขาสองคนเนี่ยอยู่อำเภอเดียวกันเฉยๆก็คืออำเภอเดิมบางนางบวชแต่เขาสองคนนั้นไม่ได้อยู่ที่เดียวกันเสือดำอยู่ป่าสแกส่วนเสือฝ้ายนั้นอยู่ท่าใหญ่ จุดเริ่มต้นของเสือดำนั้นเริ่มต้นมาเป็นลูกน้องของเสือโพรมก่อนคนคนนี้ไม่ค่อยได้ยินชื่อสักเท่าไหร่เพราะว่าเขาตายก่อนแต่เขาเนี่ยเป็นเสืออีกคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงอยู่ที่สิงห์บุรี และจากนั้นต่อมาเนี่ยเขาก็ร่วมพวกเดียวกันกับเสือใบเสือมเหสวนและแบ่งคนรับผิดชอบพื้นที่ที่มีทั้งหมดออกเป็น3ส่วน6คนก็จะมีเสือใบเสือดำและเสือมเหสวนแยกกันไปรับผิดชอบตามพื้นที่ต่างๆเมื่อผ่านจุดเริ่มต้นไปตามวิถีโจรและก็เข้าสู่การเติบโตของโจรที่ได้เลือกเอาไว้จาก6คนแบ่งให้แต่ละส่วนเริ่มมีผู้คนมาสมัครเป็นพรรคพวกเยอะขึ้นเสือใบก็มีลูกน้องเพิ่มเป็น34คนเสือมเหสวนก็มี30กว่าคนและเสือดำก็มีอีก30กว่าคนรวมกันเป็น 50-60 คน เสือดำก็จะมีกฎเหล็กว่าจะปล้นแบบเป็นผู้ดีจะปล้นช่วงต้นเดือนและปลายเดือนเท่านั้น ก่อนปล้นเนี่ยจะประกาศล่วงหน้าว่าจะปล้นที่ไหน วันเวลาไหน เพื่อให้เจ้าของบ้านเนี่ยเตรียมตัวไว้ก่อน เมื่อถึงเวลาปล้นเนี่ยยุคนั้นจะใช้ม้าเป็นพาหนะ มีปืนคู่กายคนละ2กระบอก และกระสอบใส่ทรัพย์สินสิ่งของมีค่าคนละ1ใบ ก่อนจะลงมือเนี่ยก็จะยิงปืนขึ้นฟ้าไป3นัด สัญญาณเตือนให้คนในหมู่บ้านเนี่ยรู้ว่ามาปล้นแล้วนะ จากนั้นเนี่ยก็จะนำกระสอบไปวางตามจุดต่างๆ เพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยนำทรัพย์สินมาใส่ การปล้นแบบนี้เนี่ยเป็นการป้องกันเหตุ เขาจะพยายามหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้มีการปะทะกันนองเลือดกัน เวลาปล้นเนี่ยก็คือตั้งแต่แสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าจนถึงแสงอาทิตย์ขึ้นเหนือฟ้าอีกครั้งหนึ่ง ก็จะมาเก็บกระสอบกลับ หลังจากปล้นเสร็จแล้วเนี่ยตอนหนีเสือดำก็จะเดินถอยหลัง ตำรวจก็จะนำรอยเท้าเขาไป จะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไปทางไหน และเสือดำก็จะหลีกเลี่ยงที่จะเจอกับตำรวจอีกด้วย กฎเหล็กที่สำคัญที่สุดของชุมเสือดำอีกอย่างหนึ่งก็คือ ห้ามข่มขู่หรือทำร้ายเจ้าทรัพย์ นอกจากเจ้าทรัพย์จะฮึดสู้ทำร้ายเราก่อน นอกจากนั้นเนี่ยสมุนทุกคนต้องอยู่ในศีลธรรม ห้ามยุ่งเกี่ยวกับสาวๆในหมู่บ้าน ห้ามปล้นโรงสีข้าวเด็ดขาด เพราะจะทำให้เราเนี่ยไม่มีข้าวกิน และห้ามปล้นตลาดสด เพราะถือว่าเป็นจุดรวมของเด็กๆและคนแก่และคนทั่วไป ถ้าพบลูกน้องคนไหนทำผิดกฎเนี่ยจะฆ่าทิ้งทันที เพราะถือว่าผิดสัจจะของกลุ่มโจร ส่วนทรัพย์สินที่ปล้นมาได้เนี่ยจะแบ่งเป็น 5 ส่วน คือค่าอาหาร ค่ากระสุนปืน แบ่งให้ช่วยเหลือคนจน ช่วยเหลือโรงเรียน และช่วยเหลือวัดในพื้นที่ ชุมชนเสือดำเนี่ยจะปล้นอยู่ใน 3 จังหวัด ก็คืออุทัยธานี สุพรรณบุรี และชัยนาท โดยจะแบ่งโซนกันระหว่างเสือใบและเสือมเหสวน ส่วนช่วงหลังจากการปล้นนั้นจะเข้าป่าให้ลูกน้องเนี่ยตัดต้นไม้ไปสร้างบ้านให้กับคนจนฟรีๆเลย เพื่อตอบแทนคุณ พร้อมกับมอบวัวที่ปล้นมาเนี่ยให้ครอบครัวละ1คู่ การเป็นเสือนั้นก็ย่อมที่จะถูกตามล่าจากตำรวจ มีอยู่ครั้งหนึ่งมีผู้กองที่อู่ทองตามจับเสือดำอยู่หลายวัน และเสือดำเนี่ยก็ประกาศว่าถ้าพรุ่งนี้ยังไม่กลับเนี่ยเจอดีกันแน่ ชาวบ้านก็กลัวว่าจะเกิดการปะทะกัน ชาวบ้านเลยขนของหนีออกจากหมู่บ้านกันไปหมด แต่พอถึงวันเวลาจริงๆเนี่ยเสือดำกลับไม่มาตามนัด ตรงนี้เลยสื่อถึงว่าที่จริงแล้วเนี่ยเสือดำกลัวตำรวจหรือเปล่า และเสือดำก็ได้หนีไปอยู่กับกำนันผาในป่า ซึ่งเรื่องราวของเสือดำเนี่ยมีการพูดถึงอยู่2แบบด้วยกันนะครับ ก็คือผู้กองอู่ทองเนี่ยไล่ตามเสือดำไปจนถึงบ้านของกำนันผา และก็บอกกำนันผาว่าจะเป็นเพื่อนกับโจรหรือจะเป็นเพื่อนกับตำรวจ ถ้าจะเป็นเพื่อนกับตำรวจเนี่ยก็กำจัดเสือดำซะ แต่ถ้าจะเป็นเพื่อนกับโจรเนี่ยเธอก็เป็นศัตรูกับตำรวจทั่วประเทศ กำนันผาเนี่ยก็คิดอยู่สักครู่ใหญ่ๆนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็เลือกฝั่งตำรวจและไปจัดการกับเสือดำ ในคืนนั้นอากาศมันหนาวและเสือดำเนี่ยก็พักอยู่ที่บ้านของกำนัน โดยที่ไม่รู้ว่ากำนันเนี่ยจ้องเล่นงานแกอยู่ เสือดำก็ได้นั่งผิงไฟอยู่ กำนันก็เอาพลองเนี่ยแอบย่องมาข้างหลังแล้วฟาดไปที่หัว และตำรวจที่ล้อมตรงนั้นอยู่ก็ปรากฏตัวและยิงปืนใส่จนเสือดำเนี่ยสิ้นชีวิตตอนนั้นเลย ส่วนอีกเรื่องเล่าหนึ่งก็คือเส้นทางสายโจรของเสือดำเนี่ยบุกตะลุยปล้นมาไม่เคยพลาดหรือติดขัดอะไรเลย จนกระทั่งการมาของขุนพันธ์เนี่ยเส้นทางสายโจรจึงเริ่มเกิดช่วงยากลำบากปี 2495 ถึงปี 2499 ทางการเนี่ยเริ่มปราบปรามกลุ่มโจรอย่าง3เสือก็คือเสือดำและเสือใบและเสือมเหสวนเนี่ยเป็นที่ต้องการตัวของทางการอย่างมาก และมีค่าหัวคนละหลายหมื่นบาท และเริ่มต้องมีการดวลปืนอยู่กับตำรวจอยู่บ่อยครั้งและก็รอดปลอดภัยตลอดมาเพราะว่ามีวิชาคาถาอาคมจนมาถึงวันที่กลับใจ สาเหตุเนี่ยก็มาจากเสือดำกับขุนพันธ์เนี่ยได้ดวลปืนกัน ครั้งที่ขุนพันธ์เนี่ยตามมาจับที่จังหวัดชัยนาทแต่ทำอะไรกันไม่ได้ สุดท้ายก็เปิดอกคุยกันอย่างลูกผู้ชาย ขุนพันธ์ก็บอกว่าถ้าเองอยู่ปล้นได้เนี่ยตำรวจก็จะไม่ยุ่งและจะยกเลิกจับกุม เสือดำจึงตัดสินใจยุติการเป็นโจรที่เป็นมามากกว่า 20 ปี และแบ่งทรัพย์สินให้กับพวกพ้องและแยกย้ายกันไป จากนั้นจึงออกบวชชดเชยบาปที่สร้างมาจนมาเป็นหลวงพ่อทวีศักดิ์ที่ทุกคนในยุคนี้รู้จักกัน และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมานะครับ แต่ถ้าว่าทั้งสองเรื่องเล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นเสือดำคนละคนกันก็ได้นะครับ ส่วนเสือดำในภาพยนตร์นั้นเนี่ยก็ได้โตโน่มารับบทเป็นเสือดำนะครับในขุนพันธ์ภาคที่ 3 เรามาดูบทสัมภาษณ์ว่าเขาเนี่ยได้พูดถึงเสือดำไว้ว่ายังไงกับ 10 คำถามที่โตโน่เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ ในคำถามที่ 1 ว่าความรู้สึกแรกที่รู้ว่าได้เล่นหนังขุนพันธ์3เนี่ยรู้สึกยังไง เขาก็บอกว่าดีใจมากนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมกำลัง fitting ละครเรื่องหนึ่งอยู่ แล้วผมเองเนี่ยก็เหมือนอยู่ในช่วงที่กำลังโหยหางาน อยากจะมอบชีวิตจิตใจให้กับมันจริง ๆ ผมรักงานทุกงาน แต่บางงานเนี่ยเราทุ่มเทให้คนเดียวไม่ได้ และผมเป็นคนที่ชอบดูหนังอยู่แล้ว ถึงจะไม่เคยเล่นภาพยนตร์แนวนี้เลย พอพี่ขมโทรมายังไม่ทันได้ดูบท พอเป็นขุนพันธ์3มันทำให้ผมรู้เลยว่างานนี้ต้องเป็นงานที่ผมพร้อมจะแลกทุกอย่าง นั้นหมายถึงเหงื่อที่ผมมีเลือดในตัวที่ผมมี หรือทักษะที่ผมมี หรือที่ต้องไปฝึกเพิ่มในขณะที่โลกปัจจุบันเรายังมีช่องทางต่างๆ มีหลายอย่างที่ไม่ใช่แค่หนังไทยแล้วคนสามารถเลือกไปดูหนังต่างประเทศได้เต็มไปหมด แต่ผมมั่นใจว่างานอย่างนี้แหละที่เราจะเอาไปสู้กับหนังทั่วโลกเขา และคำถามที่ 2 ว่าบทเสือดำเนี่ยมีความสำคัญกับผู้ชายที่ชื่อโตโน่ยังไง ในเรื่องของบทเสือดำเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมากๆ เพราะว่ามีแรงบันดาลใจจากเรื่องราวกับชีวิตของเสือสุพรรณที่เขาเนี่ยมีตัวตนจริงๆ บวกกับผมเองเป็นคนที่ผูกพันและชอบเรื่องราวพวกนี้มาตั้งแต่เด็ก ผมดูตั้งแต่พ่อมเหศวรพ่อเสือใบ หรือแม้แต่ขุนพันธ์เนี่ยในตอนที่ท่านเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ แล้วคุณตาของผมเนี่ยเป็นคนที่คุมขังเสือพวกนี้เอาไว้เอง ในตอนนั้นเนี่ยท่านเป็นผู้คุมเรือนจำ ดังนั้นพวกเรื่องของขลังอักขระอาคมหรือว่าความเชื่อบางทีมันก็อธิบายยากลำบาก แต่หน้าที่ของเราเนี่ยจะต้องถ่ายทอดมันเป็นความท้าทาย มันเป็นเกียรติ มันมีความเป็นมา มีศรัทธาความเชื่อของคนรุ่นนั้น สิ่งที่พวกเขาทำสิ่งที่พวกเขาคิดมันจะสะท้อนทำให้เห็นถึงความแตกต่างกับคนในยุคนี้ และคำถามที่ 3 ว่าจากที่ได้ไป research ข้อมูลเกี่ยวกับเสือดำมาด้วยตนเองเนี่ยได้ข้อมูลว่ายังไงบ้าง เสือดำเนี่ยเป็นหนึ่งใน4เสือนะครับในตำนานของเสือภาคกลางก็จะมีเสือฝ้ายเสือใบเสือมเหศวรแล้วก็เสือดำซึ่งมีประวัติศาสตร์ลึกลับที่สุดค้นหายากที่สุด ดังนั้นเนี่ยการตีความของเราก็จะต้องละเอียดทั้งภายนอกและภายใน แล้วตอนแรกที่บทเขียนมาเนี่ยก็จะมีประมาณหนึ่ง ส่วนการบ้านที่เราเริ่มทำมันก็จะมีอีกประมาณหนึ่ง เขามีฟันทองสองซี่ ความเป็นมาที่บทไม่ได้พูดถึง การสร้างตัวละครตัวนี้เนี่ยมันสร้างมาตั้งแต่เกิดทำไมเขาถึงเกลียดตำรวจทำไมถึงเกลียดราชการ มันไม่ได้มีแค่บท และในคำถามที่4นะครับว่าการเตรียมตัวที่จะรับบทเป็นเสือดำเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โตโน่ก็ได้ตอบว่านอกจากในเรื่องของเทคนิคเขาโตมาที่ไหนพ่อแม่เขาตายเพราะว่าอะไรเขาหนีไปป่าตอนไหนเขาเริ่มเป็นเสือดุร้ายเมื่อไหร่และเป็นคนที่มีจิตใจเริ่มกลายเป็นสีดำได้ยังไงทำไมเขาถึงศรัทธาในสีสีนี้และนักแสดงที่ดีเนี่ยควรที่จะต้องถอดเข้าถอดออกของ character บุคคลคนนั้นได้พอเข้าเซตเราควรเป็นเขาแต่หลังจากนั้นเนี่ยเราจะถอดเขาออกแต่มันมีอีกวิธีการหนึ่งก็คือการรับเขาเข้ามาแต่นั่นเป็นวิธีที่อันตรายมันจะกระทบกับชีวิตส่วนตัวแต่สำหรับผมแล้วเรื่องนี้ผมใช้วิธีนั้นไม่ได้ผมรู้ตัวเลยทั้งที่ผมรู้ว่ามันอันตรายผมก็อยากจะลองดูถึงแม้จะอยู่ในสภาพปกติไม่ได้ถ่ายก็ลองคิดแบบเขาลองแบบเขาพอเราเริ่มเป็นเขามันก็จะมีช่วงดีลกันไม่ได้คือเขาเนี่ยจะมาในตัวเราก็มาเลยผมไม่เข้าใจในสิ่งที่ครูเตือนว่ามันอันตรายนะจนผมเนี่ยไปสัมผัสได้จนมันเริ่มส่งผลต่อชีวิตจริงข้อดีคือเวลาเข้ากล้องเนี่ยมันจะเป็นเสือดำอัตโนมัติได้อย่างง่ายดายแต่ข้อเสียคือชีวิตจริงของโตโน่เนี่ยจะมีเสือดำอยู่ในนั้นด้วย และกับคำถามที่5นะครับถึงขั้นที่โตโน่เนี่ยต้องปรึกษากับจิตแพทย์เลยหรือ เขาก็ตอบว่าผมต้องหาหมอครับแล้วก็โทรไปหาจิตแพทย์และปรึกษาครูเอว่าผมรู้ว่ามันอันตรายมันน่ากลัวแล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยมันจะมีผลต่อเวลาเราเข้าซีนอันตรายอันตรายด้วย และกับคำถามที่6นะครับนอกจากนี้แล้วการรับบทเสือดำเนี่ยยังทำให้โตโน่เนี่ยต้องทำอะไรอีกบ้างเขาก็ได้ตอบว่าบางอย่างในตอนแรกๆเนี่ยมันไม่ได้มีในบทหรอกอย่างขี่ม้าเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะแต่พอเราคิดว่าตัวละครมันต้องขี่ในตอนกลางวันเนี่ยผมก็ไปฝึกขี่ม้าส่วนตอนกลางคืนเนี่ยผมก็ลองเป็นเขาให้เต็มที่โดยการที่ออกไปในป่าตอนมืดๆและในคำถามที่7นะครับสรุปแล้ว character ของเสือดำในเรื่องเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงบ้างโตโน่ก็ได้พูดว่าเขาเนี่ยจะมีอาวุธคู่กายที่แตกต่างจากคนอื่นๆก็คือลูกซองสั้นและปืนคู่ส่วนรอยสักต่างๆเนี่ยเขาจะมีหนุมานที่หน้าอกส่วนข้างซ้ายเนี่ยจะเป็นเสือและจะมีรอยแผลเป็นที่เป็นอดีตของเขาที่ทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนจากเสือธรรมดากลายเป็นเสือดำและในคำถามที่8นะครับพูดถึงลักษณะนิสัยใจคอของตัวละครตัวนี้เขาก็ได้ตอบว่าโลกของเสือดำเนี่ยมันพังไปตั้งนานแล้วเขาเนี่ยเป็นเหมือนกับเส้นขนานกับกฎหมายสีที่บริสุทธิ์สำหรับเขาเนี่ยก็คือสีดำแต่สีที่เขาเกลียดที่สุดก็คือสีกากีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่เขาเนี่ยจะยอมก้มหัวไปรับโทษอยู่ในเรือนจำเสือดำเป็นคนที่ชัดเจนตรงไปตรงมาแล้วก็มีศักดิ์ศรีรักพวกพ้อง และกับคำถามที่9ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเสือดำกับเสือด้วยกันอย่างเสือมเหสวนเนี่ยเป็นยังไงบ้างโตโน่ก็ได้บอกว่าในความสัมพันธ์ระหว่างเสือดำกับเสือมเหสวนเนี่ยในชีวิตจริงเขาเป็นเพื่อนกันเป็นเสือที่คุยกันได้ทุกเรื่องและสนิทกันเสือดำเนี่ยจะรักเสือมเหสวนเป็นเหมือนกับน้องเลย และต่อมาในคำถามสุดท้ายนะครับคำถามที่10ที่บอกว่าแล้วถ้าเป็นตัวละครอย่างขุนพันธ์บ้างล่ะอยากจะพูดถึงมุมมองที่เสือดำเนี่ยมีต่อขุนพันธ์เขาก็ได้บอกว่าอันดับแรกเลยก็คือขุนพันธ์เนี่ยเป็นตำรวจยังไงเนี่ยก็อยู่ตรงกันข้ามกันอยู่แล้ว แล้วยิ่งสิ่งที่ขุนพันธ์ทำมากับสิ่งที่เสือดำทำมาเนี่ยมันไม่มีทางที่จะมาอยู่ตรงกลางกันได้เลย และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของเสือดำที่นำมาให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับ Mushroom Spoil ด้วยนะครับขอบคุณครับ